สวัสดีครับทุกคน โอเคนะฮะวันนี้นะครับ ก็มาทักทายนะครับทักทายกับผู้นำและก็สมาชิกทุกท่านนะครับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับฝนตกเย็นสบายนะครับเย็นสบายแล้วก็เห็น กลุ่มของเรานะฮะบางกลุ่มลุยงานไม่หยุดเลยโดยเฉพาะสายของเรียมทอมนะครับของไดมอนด์สมปองนะครับของณัฐวดีและก็หลายกลุ่มตอนนี้ก็ลุยอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้โพสต์นะครับยังไม่ได้โพสต์นะครับ หัวข้อวันนี้ก็อยากมาแบ่งปันอยากมาคุยเพิ่มพลังให้กับเรานะครับในเรื่องของ บางคนเนี่ยเวลามาทำอะไรก็ตามหรือจะทำอะไรก็ตาม มันคิดแต่เรื่องจุดอ่อนตัวเอง นะเรื่องจุดอ่อนตัวเอง บอกได้เลยว่าจุดอ่อนคือจุดแข็ง จุดอ่อนคือจุดแข็งนะครับอย่า ดูจุดอ่อนตัวเอง จงดูจุดแข็งตัวเอง และผู้นำทุกคนที่มีทีมงานก็ตาม ถ้าอยากเติบโตกดทวีจะทำงาน แบบก้าวกระโดดแบบมีความสุขแบบแฮปปี้ นะฮะ คือเราต้องดูจุดแข็งจุดเด่น ขององค์กรของเรา ไม่ใช่ไปดูจุดด้อยจุดอ่อน ของ downline เรา บางคนขยันมาก นะฮะ work ไหมฮะโอ้โหคนนี้สุดยอดมากนั่นคือจุดเด่นเขาเป็นคนขยัน นะครับต่อให้เขาอาจจะ ในมุมหนึ่งอาจจะ ขับรถยังไม่เป็น หรือหนังสืออ่านหนังสือภาษาไม่ค่อยแข็ง ใช่ไหมฮะแต่จุดเด่นเขาขยัน นะครับบางคนมองตัวเองหรือมองกลุ่ม ห้ามเด็ดขาด นะครับอายุเยอะแล้วอาจจะไม่เหมาะ ยิ่งเยอะยิ่งดีมันจะได้ตอบสนองกับสินค้าว่าจะได้รู้ว่าสินค้านี้สามารถฟื้นฟู คนที่ อายุมากขึ้นเสื่อมมากขึ้นหรือป่วยเรื้อรังเนี่ยถ้าสินค้าเราดีจริงต้องช่วยได้ แสดงว่าเหมาะไหมเหมาะ ยิ่งอายุเยอะยิ่งมีปัญหาสุขภาพยิ่งเหมาะ แต่บางคนบอกอุ๊ยอายุเยอะแล้ว อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออกขับรถก็ไม่เป็นเดินทางก็ไม่สะดวกมองว่าตัวเอง มีจุดด้อยหรือมีปมด้อยไม่ใช่ นี่แหละคือจุดเด่น คุณยิ่งทำงานง่ายคุยง่ายคุยแบบเต็มปากเลยว่าคุณทานแล้วคุณดีขึ้นอย่างไร ใช่ไหมฮะ คุณอ่านหนังสือไม่ออกนะครับการศึกษาน้อยขับรถไม่ได้คุณยังทำได้ ที่สำคัญที่สุดนะฮะสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราได้ออกแบบ ธุรกิจหรือโปรเจกต์ของเราเนี่ยเราไม่ได้ออกแบบให้กับคนเก่ง เราไม่ได้ออกแบบกับคนมีความรู้แต่เราออกแบบให้กับทุกคนที่จ่ายได้ เน้นนะฮะ ให้กับทุกคนที่จ่ายได้ สังเกตไหมว่าเวลาเรามาเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเราจ่ายได้นะครับลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็น S M หรือ L ใช่ไหมฮะคุณจ่ายได้คุณทำได้เลยเพราะคุณไม่ต้องมาดูสายงาน ไม่ต้องส่งสินค้าเอง ไม่ต้องดูคำนวณบริษัทตั้งโปรแกรมไว้เรียบร้อยหมดเลยถ้าเราไปพูดคุยกับคนที่จ่ายได้ แค่กล้าจ่ายแค่นั้นเองฮะ เราไม่ได้เจาะจงว่าคุณต้องเป็นคนที่ความรู้เยอะ นะครับคุยเก่ง นะฮะ พัฒนาตัวเองเก่ง motivate เก่งหว่านล้อมเก่งไม่ครับเราต้องการคนจ่ายได้ ต่อให้คนนั้นคุยเก่งพูดเก่ง motivation เก่งถ้าเขาจ่ายไม่ได้เขาลงทุนไม่ได้เขาก็ทำไม่ได้ครับ ธุรกิจ เขาต้องการคนจ่ายได้ แล้วก็อะไรครับสอนได้ นะ คุณลองทำตามแผนดูนะครับไปหาคนไหนครับถ้าวันนี้คุณไปเจอคนปุ๊บ เก่ง การศึกษาเยอะ ยิ่งการศึกษาเยอะเยอะเท่าไหร่มันก็สอนยากมากเท่านั้นเพราะเขารู้ทุกอย่าง แทนที่เราจะไปบอกเขานะเขาจะสอนเรามากกว่าใช่ไหมฮะ นะครับ เราต้องการคนจ่ายได้ถ้าเราไปเจอคนเก่งการศึกษาที่สูงแต่ถ้าเขาจ่ายไม่ได้ธุรกิจก็ไม่เกิด จริงไหมฮะ แต่ถ้าเราไปคุยกับคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่เขาจ่ายได้เกิดธุรกิจไหมครับเกิดการซื้อขายไหมครับเกิดพอเกิดการซื้อขายได้คอมมิชชั่นไหมครับ มีคอมมิชชั่น แล้วก็เร็วด้วยตอนนี้เรา จัดโปรแรงเลยนะครับเราจ่ายชั่วโมงต่อชั่วโมง สรุปจริงๆแล้วเราไปค้นหาคนจ่ายได้ เราไม่ต้องการว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แต่ก็ตามกฎหมายก็ขอ18ปีขึ้นไปนะครับคำว่าอายุมาก เช่น60 65 70ก็ทำได้ครับ25ยิ่ง work ครับ40ก็ยิ่ง work ครับแต่อายุเยอะก็ทำได้ เพราะเราต้องการคนจ่ายได้เราไม่ต้องการคนเก่งถ้าเราไปเจอคนจ่ายได้ต่างคนจ่ายนะครับมาซื้อแพ็กเกจอะไรครับ S เริ่มต้นแค่ S หรือ L ยิ่งดี รายได้จะเข้าทุกชั่วโมง นะทุกชั่วโมง เรา ต้องการคนจ่ายได้ธุรกิจคุณจะโตวันแล้วก็โตคืนโอเคครับ